มันสวยดีนะเนี่ย <laughs> มือถือรุ่น V15 pro กับผู้ใช้จริงวันนี้นะครับ คือน้องโบนะครับ
สวัสดีค่ะ
เหตุผลที่ซื้อ vivo ไอตัวนี้
อยู่แบรนด์ vivo ก็เลยต้องซื้อใจ vivo
<laughs> ใช้รู้สึกชอบยังไงบ้าง
ชอบตรงตัวกล้องค่ะ มันได้กล้องหน้าเป็น pop-up 32 ล้าน แล้วกล้องหลังเป็น 48 ล้าน photographic unit
Photographic Unit คือ
คือปรับจาก 24 ล้านพิกเซลเป็น 48 ล้าน photo คมชัดขึ้นกว่าเดิม
อ๋อคมใช่
เจ้าแล้วก็ตัวนี้มันเพิ่มขึ้นมาเห็นก็คือเลนส์วายปกติกล้องของเขามีแค่2ตัวเนาะตัวนี้เพิ่มมาเป็น3ตัวเลนส์วายสามารถถ่ายได้120องศาถ่ายแบบตกมุมตกขอบเลย
อืม อ๋อ ชอบเกมตัวอย่าง
แม่นเพราะว่าตัวนี้มันเป็น
เกมอยู่ในห้อง
CPU Snapdragon
อืม
ความเร็วมันวิ่ง 2.0 เป็นรุ่น Duo Turbo ที่ทำมาสำหรับเกมเร็วถึง 10 เท่า
เออเออเออ
frame rate ตกถึง 1% แน่นอนเพราะเกมนี้สุดยอด
สเปคเนี่ยมันสูงแล้วแต่ว่าพอเล่นจริงๆเนี่ยมันโอเคก่อน
โอเคเจ้าเพราะว่าน้องเป็นคอเกม
โอเคเลย
PUBG
เล่นทุกวันก่อน
ทุกวัน
<laughs>
นี่คนเยอะแยะเลย แต่ก่อนมันปรับ frame rate ความสมดุลของภาพมันได้แค่ HD แต่ตอนนี้มันได้ Ultra ปกติเนาะจะได้แค่ตึกคำว่าสูง แต่ตัวนี้สามารถปรับเป็น
อืมอืมอืม
Ultra ได้เลย
ภาพชัดมากเลยเนาะพูดถึงของแถม
ไอ box set เป็นลำโพงบลูทูธกับติดเสียบชาร์จแบตในรถ
ลำโพง มูลค่าเยอะกันกี่บาท
1,200 บาท ตัวเครื่อง 14,999 ค่ะ ช่วงนี้เป็นโปรสงกรานต์วันที่ 6 ถึง 16 เมษายนมีประกันหน้าจอแตกให้ 1 ปี ประกันตัวเครื่องเพิ่มเป็น 2 ปีนะ IT City Central Festival เชียงใหม่เลยค่ะ นี่
โอเคของแถมในกล่องมีสายชาร์จนะ Type C เฮ้ย
USB ธรรมดา
USB adapter
อะแดปเตอร์ 9 โวลต์ 2 แอมป์ Duo Engine Fast Charging
อ๋อ
18 วัตต์
ก็คือเร็วอยู่
เร็วเจ้า
เฮ้ยหูฟังผมได้แกะเลย
คุณฟังยังไม่ได้แกนไม่ได้ใช้เลยค่ะ
เฮ้ย PUBG ปกติมันต้องใช้หูฟังตัวนี้อะ
จะใช้อันเก่า มีเคสแถมในกล่อง
ใสขอบสีดำแข็งเนาะ
กันกระแทกเลยเจ้า
กัน
อ๋อค่ะ
สแกนนิ้วมือบนหน้าจอคือได้เฉพาะตรงนี้ใช่ก่อน
ที่ ใช่ค่ะ ความเร็วอยู่ที่ 0.37 วินาทีในการปลดล็อกเนาะ
4G ทั้ง2ซิมเลยเนาะ
เจ้า
ดูกล้องที่มัน pop up ใน เร็วมากเลยนะเนี่ย
เจ้า
ดูขึ้นขึ้นลงลงนี่ได้เมินก่อน
วันละ100 ครั้ง ใช้ได้อยู่ 300,000 ครั้ง
โอ้300,000 ครั้งเลยเหรอ
แสนครั้งนี่จะอยู่ได้ถึง 8 ปีแถม 2 เดือน บางคนมันก็ใช้โทรศัพท์มาถึง 8 ปีอยู่แล้วปกติต้องเปลี่ยนใหม่อยู่แล้วเจ้า
ประมาณนั้น เมื่อกี้นะครับ test Saramonic Smart Mic ก็ใช้ได้นะครับ 1 2 3 กับไอตัวนะครับ Boya BYM1 ก็สามารถเสียบได้นะครับฮัลโหล1 2 3 กับแอปในมือถือเลยนะครับหรือสามารถใช้ได้เลยนะครับเสียงเข้า
ความแข็งแรงของกล้องเอาก่อน
ความแข็งแรงคือแบบไหน
ที่รับน้ำหนักได้ถึง 15 กิโล
กดลงเนี่ยเหรอ
หมายถึงว่าเวลาโดนกระแทกหรือ ถ้าสมมติเราลืมปิดกล้องอีมันก็
ดันลง คือดันนี้
ได้แต่ว่ามาคอยแนะนำ
มันจะพังเร็ว
ถ้าทำรุดมือบ่ต้องกลัวกล้องจะปิดอัตโนมัติอยู่แล้ว เนี่ยเจ้า
อันนี้ทดสอบ <laughs> นึกว่าจะรู้อันเนี่ยแล้วหน้าจอมันจะแตกไหมเนี่ย
ใช่จะขึ้นมาแบบนี้เลย น่าถามว่าตกแตกก็แตกอยู่ ส่วนมากมันจะ save เรื่องกล้อง อันนี้เขา save เรื่องกล้องมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้เลยเจ้า อันนี้ทดสอบของจริง
ทดสอบจริงๆ อันนี้ที่แบไต๋ที่มันเอาขว้างนั่นมันหรอ
ใช่
น่าจะครบแล้วนะครับ ขอบคุณน้องโบมากๆเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ตอนนี้ผมเสียบไมค์ Saramonic Smart Mic นะครับ แล้วก็เปิดกล้องหน้านะครับ ไมค์จะอยู่ข้างล่างนะครับ กล้องจะอยู่ข้างบนนะฮะ ก็อันนี้คือเสียง Saramonic น่าจะโอเคนะครับ